สวัสดีครับ เกษตรประยุกต์ในยุคประยุทธ์นะครับ วันนี้จะพามาทำกระถางแบบง่ายๆกันนะครับ แบบ กระถางใน ลาซาด้า ทำง่ายๆได้ด้วยตนเอง มีทั้งหมดห้าชิ้นนะครับ พูดผิดเมื่อกี้ว่ามีสี่ มีห้าชิ้น มีกระถางด้านในแบบด้านใน หนึ่งชิ้น ก้นกระถางหนึ่งชิ้น สองชิ้น แล้วก็ กระถางด้านนอกด้านข้าง สามชิ้นนะครับ พอล้างเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะไปทาน้ำมันชโลมน้ำมันกันนะครับ ป้องกัน ไม่ให้ปูนเกาะแน่นนะครับ เวลาถอดแบบออกมาจะได้ถอดง่าย อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการชโลมน้ำมันนะครับ แปรงทาสีเก่าๆครับ หรือจะซื้อใหม่ก็ได้ครับ ที่ใส่น้ำมัน น้ำมัน น้ำมันก็เป็นน้ำมันเครื่องเก่า น้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับ เราจะเน้นในแบบตัวอักษรนะครับ ให้มัน โดนน้ำมันเยอะๆหน่อยนะครับ ตัวอักษรออกมาจะได้ไม่แตกไม่หักนะครับ ทาเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ชโลมน้ำมันเสร็จแล้ว เราก็จะมาประกอบเข้ากันทีนี้ กระถางเล็กทำง่ายนะ มีด้านนอกแค่สามชิ้น แบบด้านนอกสามชิ้น แล้วก็แบบ ก้นกระถางหนึ่งชิ้น กรอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบด้านใน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปผสมปูนกันนะครับ ผสมปูน แล้วเราก็จะมาเทใส่ในแบบนะครับ มาผสมปูนกันครับ สำหรับอัตราส่วนในการผสม ของผมใช้ ซีเมนต์หนึ่งส่วนแล้วก็ทรายหนึ่งส่วนนะครับนะ ก็จะเป็นทรายละเอียด จะดีนะครับ ผิวจะเรียบเนียนหน่อย เรามาผสมกันเลย พอผสมปูนกับทรายเข้ากันเราก็จะเติมน้ำนะครับ ผสมค่อนข้างเหลวนิดนึงนะครับ เวลาเทใส่แบบจะได้เทได้ง่ายๆ พอเข้ากันดีเราก็จะ เทใส่แบบเลยนะครับ แบบที่เรา ทาน้ำมันไว้ชโลมน้ำมันไว้นะครับ กะประมาณให้ถึงตรงนี้นะครับ ถึงแนวตัวอักษรข้างล่างครับ แล้วก็เอาไอ้กระถางด้านในแบบกระถางด้านใน สวมลงไปนะครับ แล้วก็ แล้วก็เติมน้ำ แบบด้านในกระถางนะครับ ให้มีแรงกดทับ เติมไม่ต้องเต็มนะครับ ให้เติมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวล็อกแบบครับ เมื่อกี้ใส่ปูนน้อยไปนิดนึงนะครับ ไม่พอดีก็ต้องเติมปูนเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาแกะแบบกันนะครับ หลังจากผ่านไป สองสาม ชั่วโมง ปูนเริ่มเซตตัวเราก็จะมาแต่งขอบกระถางสักหน่อยนะครับ ตัดปูนส่วนที่เกินส่วนที่ล้นขอบกระถาง ออกนะครับ ปาดให้เรียบให้เสมอขอบด้านในนะครับ ก็เอาเท่าเรียบเท่าที่เราทำได้นะครับ เท่าที่เราพอใจ สำหรับผมก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับ ทำใช้เองได้เท่านี้ก็โอเคแล้วครับ